สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ และเหมือนเดิมเลยวันนี้เจอเจอกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ เอมมี่อัปเดตรถเข้าใหม่มาให้ชมกันค่ะนะคะ วันนี้นำรถ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V ขับสอง รถปี สองพันสิบเก้า รถบ้านมือเดียวสภาพสวยงามเลยเลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลมาให้ชมกันค่ะนะคะคันนี้ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้เลยดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดสัญญาค่ะ ใครเล็งหาตามหาสนใจบอกเลยคันนี้ห้ามพลาดจริงๆนะ รถเพิ่งมาถึงที่เพชรยนต์ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพเลย สภาพแรกเข้าลูกค้าจะได้เห็นสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่กันที่เพชรยนต์นะ สวยเนียนกริบเลยคันนี้สนใจจัดได้เลยค่ะ ไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี นะคะพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ค่ะ โคมไฟคู่หน้าใสแจ๋วเลยนะคะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีคราบเหลืองนะคะไม่รั่วไม่ซึมแน่นอน กระจังหน้าโครเมียมค่ะนะคะตัวรถเดิมโรงงานรอบคันบอดี้เดิมนะสวยๆเลย ตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานมาพร้อมกับตัวชุดแต่ง บี เอ็ม Sport นะคะที่เจ้าของเดิมเนี่ยแต่งมาให้รอบคันนะสเกิร์ตด้านหน้าด้านหลังรอบคันป้ายทะเบียน หกหนึ่งห้า นครปฐมป้ายนี้ไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะโอนเข้ากรุงเทพเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ค่ะนะคะตัวรถเป็นสีขาวมุกนะสีสวยเดิมรอบคัน สีเนียนกริบเลย ไม่มีกรับสีสาดสีมานะคะสภาพสวยมีรอยบุบบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะ เดี๋ยวเอมมี่จัดการให้เก็บงานให้หมดรอบคันเลยค่ะ ในส่วนตัวล้อแม็กนะคะคันนี้เจ้าของเดิมนะคะใส่แม็กมาให้นะ เปลี่ยนแม็กเป็นแม็กเวลนะคะแม็กนี่ก็ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างหนักอยู่นะพี่นะแม็กอาจจะเป็นแบบทำสีมาแล้วรอบนึงนะ สีถลอกนะคะก็มีรอยถลอกบ้างตามการใช้งานเนาะแต่ว่าเดี๋ยวทางเราเก็บงานให้รอบทั้งสี่ล้อเลยนะคะรอบแม็กทั้งสี่ล้อเลยคุณลูกค้าจ๋ายางนะเป็นยางติดรถมานะเดี๋ยวเอมมี่เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลยค่ะสำหรับด้านในนะคะภายในก็สวยงามไม่แพ้กันเลยนะภายในให้ดูกันโครงสร้างเดิมสวยนะคะโครงสร้างไม่มีขยับเลยน็อตเม็ดอาร์คเสา A เสา B เนียนกริบค่ะนะคะภายในให้ดูกันชัดๆนะนี่คือสภาพแรกเข้านะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะสำหรับ Fortuner เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มสวยๆเลยคันนี้นะคะรถเพิ่งมาถึงนะเพิ่งมาถึงวันนี้เอมมี่ก็ทำการได้รีวิวให้ได้ดูกันก่อนเผื่อใครสนใจนะคะถูกดูอ่าดูแล้วถูกใจนะดูแล้วแบบถูกแบบอยากได้คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์หลายๆคนแน่นอนผ่อนแค่ หมื่นห้า แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้แล้วแต่คุณลูกค้าเลยสะดวกแบบไหนจัดแบบนั้นค่ะนะคะก็หรือใครอยากได้ล้อเดิมอะไรยังไงก็มาคุยกันได้เลยค่ะพี่นะคะสำหรับด้านท้ายนะคะก็เป็นรุ่นที่คลาสสิกเนาะด้านท้ายเนี่ยดูมีเสน่ห์อยู่แล้วสำหรับโฉมนี้นะคะด้านท้ายก็มีอ่าชุดแต่งมาให้นะคะแล้วก็มีตัวท่อคู่นะคะเป็นท่อหลอกนะคะเป็นของชุดแต่งของ บี เอ็ม Sport นะคะก็ชุดแต่งนี้น่าจะแบบหลักหมื่นอัพอยู่นะเจ้าของเดิมเนี่ยคือใส่มาให้รอบคันฝาท้ายนะคะเป็นระบบอัตโนมัตินะแค่คลิกพอก็เปิดแล้วเรียบร้อยเห็นไหมคะ เนียนเลยคันนี้ภายในนะคะพี่ดูมีพรมมาให้นะเป็นพรมสีน้ำตาลเข้ม ฝาท้ายเดิมโรงงานค่ะน็อตไม่ขยับโครงสร้างสวยเนียนกริบนะคะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยกลับสีกอไม้ไม่เคยตัดต่อตัดแต่งโครงสร้างแน่นอนซึ่งลูกค้าได้ไปเนี่ยเช็คประวัติศูนย์ได้เลยสบายใจได้แน่นอนค่ะนะคะพี่ดูด้านท้ายเห็นไหมคะภายใน ใหม่เอี่ยมเลยนะเดี๋ยวล้างสปาให้สวยแน่นอนสำหรับคันนี้ค่ะ เผื่อใครสนใจนะคะเดินทางมาชมรถตัวจริงกันได้เลยนะคะที่มีนบุรีเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งกรุงเทพมหานครบริษัทเพชรยนต์เปิดบริการทุกวันเลยนะคะไม่มีวันหยุดค่ะนะคะแล้วก็ดูไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Light Guiding เส้นคมๆสวยงามอย่างนี้ไฟท้ายเดิมโรงงานค่ะ นะคะ สนใจกันไหมเอ่ยคันนี้นะคะในราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแปดเจ็ดเก้าเท่านั้นค่ะตัวนี้เท่านั้นนะสนใจรีบจัดได้เลยค่ะพี่ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกอาชีพนะคะขอแค่ลูกค้าประวัติเครดิตดีและลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะคะเหนือใต้อีสานออกตกไปได้หมดเลยทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะมาดูส่วนของตัวออปชันด้านในกันบ้างนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยของเดิมนะมีลายไม้ตกแต่งสวยงามกดปุ่ม Engine Start ค่ะเดี๋ยวให้ดูกันภายในนะเลขไมล์คันนี้ เก้าหมื่น กว่ากิโล นี่ค่ะหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลแบบดิจิตอลนะคะเดี๋ยวให้ชมเลขไมล์กันชัดๆเลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบห้า กิโลไมล์เดิมไมล์แท้ไม่กอไม่กลับ นะคะหน้าจอของเดิมโตโยต้านะคะหน้าจอเดิมๆนะแอร์ออโต้เกียร์อัตโนมัตินะคะคอนโซลกลางตกแต่งลายไม้สวยงามกุญแจเป็น smart keyless ค่ะนะคะมีกุญแจให้เป็นแบบ push start ค่ะ นะคะเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะโหมด Eco โหมด Power Mode ช่องเก็บสัมภาระด้านใน นะคะแล้วก็ดูเลย นี่สวยๆเลยคันนี้ นะคะใครสนใจนะคะมาชมรถกันได้เลยทักหาเอมมี่ได้เลยค่ะนะคะกล้องหลังมีมาให้เรียบร้อยนะคะกล้องถอย นะคะตัวนี้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยของเดิมนะคะของ Toyota สุดคลาสสิกเลย multifunction มีให้ทั้งซ้ายและขวา Paddle Shift ก็มีมาให้นะคะในตัว สองจุดสี่ คันนี้ ไปเดี๋ยวเราดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันนะจุดสำคัญเลยของทางตัวรถก็คือเครื่องยนต์ค่ะห้องเครื่องนะคะดูกันชัดๆเลยเครื่องยนต์คันนี้นะคะเดิมๆไม่มีประวัติชนหนักแน่นอนคุณลูกค้าไม่เคยชนไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะคะไม่เคยแบบ ยำแน่นอนเครื่องยนต์ไม่เคยผ่านการยำมา สบายใจได้เลยเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะคะของ Toyota ตัวนี้ทนมากๆจริงๆเครื่องยนต์ทนทานค่ะนะคะดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกนะคะแล้วก็อ่าคานหน้าให้ดูกันเลยเดิมหมดเลยเห็นไหมคะไม่มีประวัติชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำกับสีกอใหม่ นะคะคานแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดเลยคันนี้ ให้ดูกันชัดๆค่ะฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะคะ เห็นไหมคะแผ่นเพจ เพจเดิมเลยนะเพจเดิมๆไม่มีตอกใหม่แน่นอนเพจเดิมสวยเนียนกริบค่ะ
ยืนทำอะไรจ๊ะ
นะคะฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับ โครงสร้างสวยมากๆคันนี้เผื่อใครสนใจนะคะมาจับมาจองกันได้เลยสำหรับคันนี้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของรถ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V ขับสองปี สิบเก้า เลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลกับราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นเท่านั้น สนใจคันนี้ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยหรือแอดไลน์ได้เลยค่ะนะคะขอ location ร้านได้เลยค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดติดตาม Subscribe ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถยนต์เข้าใหม่ให้ชมอีกเช่นเคยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสนะดีๆในการอัปเดตรถยนต์เข้าใหม่ให้ชมกันนะคะวันนี้เอมมี่ขออนุญาตลาพี่ๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ